เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Motorsport Live TV นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นเดินทาง ไปกับวงการกีฬาข่าวสารนะครับสำหรับ มอเตอร์สปอร์ตครับ ทุกท่านอยู่ผมครับ เก๋ากิโรพรมหงส์ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ การแข่งขันรอบ qualify ของ MotoGP ก็จบลงด้วยการจัด grid start ที่ค่อนข้างจะ ถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากนักนะครับ จากผลการที่ฟรานเชสโก บัญญานั้นคว้า pole ไปครอง แต่ว่าที่สำคัญคือเป็นการคว้า pole ในแบบที่สามารถทำลายสถิติเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับ รายการ Motorsport Live TV ครับก็จะพาทุกท่านนั้นไปติดตามผลการ qualify สำหรับศึก MotoGP Moto2 Moto3 ในสนามที่ 11 ของฤดูกาลนี้ครับ ซึ่งใช้ชื่อว่าดัชกรังปี ดังนั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น กับการแข่งขัน MotoGP ในรอบ qualify ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ดังนั้นไม่รอช้าครับ เดี๋ยวไป ดูในรุ่น MotoGP กันก่อนเลยครับ MotoGP เนี่ย qualify ที่ 1 ครับสถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันครับ qualify ที่ 1 ของ MotoGP ครับก็ มีทั้งโจอันเมียมี ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอนะครับฟรังโก มอร์เนลลี่ แบรดบินเดอร์ มิเกล โอลิเวราครับ ลูก้า มารินี เอเนีย บัสเซนินีครับ โรเลนโซ ซาวาดอรี อันเดีย โดวิซิโอโซครับ อเล็กซ์ มาเกส เรมี่ กาสเนอร์ และสเตฟาน บราเดลครับ ส่วนที่ไปรออยู่ 10 คนใน Q2 ครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับ ไปครับ มีเวลาแค่ 15 นาทีในการ qualify รอบ Q1 ครับ จะคัดเอาแค่ 2 คนเท่านั้นครับ ผ่านเข้าไปสู่ Q2 ต่อไป บาสเซเนนี่ออกมาจาก ปากทาง pit ได้แป๊บเดียวครับ โอ้โห เครื่องมันดับไปดื้อๆครับ นักแข่งเองต้องวิ่งกลับไปที่ pit เพื่อให้ทีมเกรซินี่นั้น set up รถอีกคันหนึ่งเพื่อออกมาวิ่งให้ได้ครับในการ qualify นี่ครับต้องเร่งมือครับ วิ่งจำอ้าวกลับมาเลยครับบาสเตนินี่ ออกมาจากปากทาง pit lane แค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ อาการมันวอดไปดื้อๆครับ ไซมอนเคฟาเองก็บอกว่ามันเหมือนกับ อาการรถที่น้ำมันหมดเลยครับ และนี่ครับในช่วงครึ่งทางของการ qualify ครับมีฝนโปรยลงมาที่ sector 3 แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับทำให้หลายๆทีมเองก็กังวลเหมือนกันว่าฝนอาจจะตกหนัก ช่วงแรกเนี่ยเป็นมิเกลโอลิรากับแบรดบินเดอร์ครับสองนักแข่งจาก KTM ที่เร็วขึ้นมา สัญลักษณ์ของฝนก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ซูซูกิครับโจอันเมีย แล้วโจอันเมียออกมาแป๊บเดียวครับไปพลาดล้มที่โค้ง 5 เบาๆเลยครับเอาแลบออกมายางมันยังไม่ร้อนเพียงพอแล้วครับ ก็พลาดล้มลงไป โอ้โห แต่โจอันเมียก็พยายามเอารถขึ้นมาเพื่อที่จะแข่งต่อให้ได้ครับสำหรับรอบ qualify แล้วก็ไปต่อได้ครับ ช่วง 4 นาทีสุดท้ายคนที่พยายามเต็มที่คือเอเนียบาเซนินี่แหละครับ พยายามไล่หวดกดเวลาขึ้นมาครับ นี่คือจังหวะ replay ของ โจอันเมียครับพลาดล้ม คือล้มลงไปดื้อๆเลยครับ แล้วรถก็ไม่ได้ถลายไปไกลด้วยครับโอ้โหชินิจิซาฮาระ กุมขมับเลยครับ นี่ครับ ช่วงท้ายแบรดบินเดอร์ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 มีลูก้ามารินี่กับบาเซนี่เองก็มีโอกาสแล้วก็ทำท่าว่าจะขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จบการ qualify แรกนะครับด้วยการที่แบรดบินเดอร์กับมิเกลโอลิราครับเป็น 2 คนที่ผ่านเข้าไปครับ ส่วนลำดับตั้งแต่อันดับ 3 ลงไปครับลูก้ามารินี่โจอันเมียดิจานันโตนิโอเอเนียบาเซนี่ตรงนี้ครับ ก็จะได้เริ่มต้น grid นับตั้งแต่ grid ที่ 13 เป็นต้นไปครับ ก็มีดารินบินเดอร์แล้วครับที่เกาะกลุ่มท้ายราอูเฟร์นันเดสอีกคนนึงอเล็กมาเกสแล้วก็ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับอยู่ในกลุ่มหลัง สนามนี้ครับนักแข่ง Honda เหลือแค่ 3 คนเท่านั้นเองครับ โปเอสปากาโรถอนตัวออกไปครับมาดู Q2 หน่อยครับ Q2 ที่แอสเซนเองก็ทำท่าว่าเหมือนฝนจะตกเหมือนกันนะแต่ว่า ยังไงก็ไม่ตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จริงครับ Q2 ครับ รวมมาอีก 2 คนอย่างแบรดบินเดอร์แล้วก็มิเกลโอเลรามาเป็น 12 คนครับก็มีอเลชเอสปาการโรฟาบิโอกวาตาโรอเล็กซ์รินทากะนาคากามิครับมาโกเบเซคีฟรานเชสโกบัญญายาครับโนริเบียเลสฮอเก้มาตินโยฮันซาโกแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ครับที่รวมกันตรงนี้ ฟาบิโอกวาตาโรครับค่อนข้างจะผ่อนคลายพอสมควรครับ อยู่อันดับ 1 บนคะแนนสะสมมี 172 แต้มครับ นี่ภาพมุมบนของแอสเซนครับเป็นสนามที่ทางตรงสั้นมาก นะครับ400 กว่าเมตรเองนะครับดังนั้นเนี่ยพละกำลังเครื่องยนต์ก็ไม่ได้สำคัญมากนัก นี่คือ มาริกเบียเลสครับฟรานเชสโกบัญญายา แจ็คมิลเลอร์ครับ และนี่คืออเล็กซ์รินครับผลงานดีทีเดียวครับอเล็กซ์รินในสนามนี้ เพิ่งจะหายบาดเจ็บกลับมาแล้วครับ 15 นาทีนับถอยหลังแล้วครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วก็มีการตั้งคำถามนะครับ ใครจะคว้า pole ไปครองนะครับ ก็มีรายชื่อของอเลเชสปาการโรครับ ฟาบิโอกวาตาราโร ฟรานเชสโก บันยาและก็มาริกเบียเลส กวาตาโรออกไปด้วยยาง medium กับ soft ครับ แล้วก็นี่เลยจังหวะหลุดลงมาของ ฟาบิโอกวาตาราโรแล้วครับ เบรกไม่อยู่ครับ นี่คือมาริกเบียเลสครับ <coughs> ทีมงานยิ้มเลยครับ เวลาของเบียเลสค่อยๆ ขยับขึ้นมา กวาตาโร่ช่วงแรกอันดับ 2 ครับ มีฮอเก้มาตินอันดับที่ 1 จังหวะ replay ของกวาตาโร่ครับที่ เบรกไม่อยู่ turn แรกครับ ก็ต้องปล่อยไหลลงไป แต่ก็ไม่ล้มครับ เปโก้บัญญาย่าช่วงแรกอยู่อันดับ 3 นะครับ teammate ของเขาแจ็คมิลเลอร์อันดับ 4 มี Honda เพียงคนเดียวครับ ยามาฮ่าก็คนเดียวครับ ใน Q2 ฮอกเก้มาตินครับหลังจากที่หายบาดเจ็บกลับมาเวลาตอนแรกของเขาเนี่ยคือทุบสถิติเดิมที่ทำไว้โดยมาริกเบียเลสลงไปแล้วนะครับ เร็วกว่าอยู่จุด106 วินาที นี่ครับฮอเกมาติน ช่วงท้ายๆครับฟรานเชสโกบัญญาย่าเร็วจริงๆครับ มีมาโกเบสกี้ขี่ตามมาด้วยครับสิทธิ์สำนักเดียวกันครับ บัญญาย่ากดลงไปนาที 31.504 เลยครับ โอ้โห เร็วมาก เบสเซกี้ไปเสีย sector สุดท้ายครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วเวลาของบัญญาย่าก็ทุบสถิติของฮอเก้มาตินลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับฮอเก้มาตินมาพลาดล้มตรงนี้ครับ โค้ง 5 แต่ก็ ล้มลงไปเบาๆครับ ลุกเอารถขึ้นมาลุยต่อได้ แจ็คมิลเลอร์ด้วยเหมือนกันครับ CG ขึ้นผิดนะครับ จริงๆล้มที่โค้ง 5 ครับ นี่เป็น อาการของลินยาวิทจังหวะที่ฟาบิโอกวาตาโร่นั้น สะดุดเล็กน้อยในช่วงท้ายครับ และก็ได้ฉลอง pole อีกครั้งหนึ่งครับฟรานเชสโกบัญญาย่า นี่ฮะจังหวะที่ ฟาบิโอกวาตาโร่นั้นเท้าหลุดออกมาจากตัวพักเท้าครับ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ ไม่พลาดล้ม จังหวะนี้ครับ โอ้โหอเลเชสปาการโรโมโหครับ เพราะว่ารถแข่งของแจ็คมิลเลอร์ไปล้มอยู่ตรงนี้ทำให้ตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะทำเวลาต่อรอบได้ครับ โดนยกเลิกเวลาไป ก็เป็นคนนี้แหละครับฟรานเชสโกบัญญาย่าที่คว้า pole ไปครอง Pole ของบัญญาย่าครับเป็นการทุบสถิติ all time lap record เดิมไว้ด้วยครับ นาที 31.504 ครับ เป็นสถิติใหม่ที่สนามแอสเซนครับ อันดับที่ 2 ฟาบิโอ ควาตาโรครับก็เป็นเวลาที่ทำลายสถิติเดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ทันครับอันดับที่ 3 ฮอเก้มาตินอันดับ 4 มาโกเบเซกี้ครับ5 อเลสเชสปาการโรอันดับที่ 6 เนี่ยแจ็คมิลเลอร์อันดับที่ 7 เป็นของโยฮันซาโก้ครับ8 มิเกลเลรา9 อเล็กซ์ริน 10 เป็นของแบรดบินเดอร์ครับ11 มาวิกเบียเลส12 ทากะนาคากามิ13 เป็นของลูก้ามารินีครับ14 โจอันเมีย15 ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ16 เอเนียบาสเซนินีครับ17 อันเดียโดวิซิโอโซครับแล้วก็มาต่อท้ายด้วยอันดับที่ 18 ครับเซฟานแบรเดล19 เรมี่การ์เนอร์20 ครับเป็นของฟรังโกโมเนลลี่ครับ21 อเล็กมาเกส22 ลอเรนโซซาวารีแล้วก็ปิดท้ายกลุ่มนี้ครับราอูเฟรนันเดสรวมไปถึงดารินบินเดอร์ครับ ส่วนนี้คือรายละเอียดการวิ่งครับ best sector sector ที่1เนี่ยบัญญาย่าเร็วที่สุดเลย นะครับอันดับที่2กวาตาราโรอันดับ3มาโกเบเซกี้ครับ sector 2เป็น sector ที่ เรื่องของ top speed สูงสุดแล้วครับอยู่ตรงนี้เบเซกี้เร็วสุดตามด้วยบัญญาย่าแล้วก็ฮอเก้มาตินครับ sector 3กวาตาราโร นำมาครับมีเบเซกี้แล้วก็บัญญาย่าครับ sector สุดท้ายเป็นฟาบิโอกวาตาราโรฮอเก้มาตินแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ Ideal Lap Time อยู่ที่นาที 31.385 ครับเร็วกว่าเวลา pole position ของบัญญาย่าอยู่.119 ครับ และนี่คือเจ้าของ pole ในรุ่น MotoGP ครับฟรานเชสโกบัญญาย่าก็ต้องมาดูกันครับ1ทุ่มตรงในวันอาทิตย์นี้ครับ บัญญาย่าจะสามารถรักษาตำแหน่งหัวแถวไว้จนจบการแข่งขันได้หรือไม่หรือว่าจะโดนฟาบิโอ ควาตาโรฉกชิงไปจากการออกตัวแล้วก็ไล่บี้กันนะครับมาติดตามกันดูว่าการแข่งขันจะสนุกแค่ไหนครับกับศึก ดัชกลางปี ทีนี้ครับมาต่อในรุ่น Moto2 กันเลยครับ Moto2 ก็ต้องมาลุ้นอย่างหนักแล้วครับนักบิดไทย 2 คนเคมินคูโบจาก Yamaha VR46 Master Camp Team นะครับอีกคนหนึ่งคือก้องสมเกียรติจันทราก็ผลงานกำลังกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีครับสำหรับก้อง Qualify 1ครับ Moto2 ก็จะเอานักบิด 4 คนเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบ Q2 เพื่อให้เป็น 18 คนสำหรับการจัด grid start ครับเคมินคูโบอยู่ตรงนี้แหละครับมีฮอเก้นาบาโรเฟมินดาวเดเกมานูเอลกอนซาเลสอเลสซานโดซักโคเน่ครับ นอกจากนี้ก็มีแบร์รี่บ a ลเตอร์สครับแอรอนคาร์เนตซึ่งสนามนี้ต้องถอนตัวไปครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บโพรงจมูกนะครับกระดูก จมูกหัก จากที่เกิดอุบัติเหตุใน การขับซูเปอร์คาร์นะครับลอเรนโซ เดลาปอต้า มาโกส ลามิเรส เจมี่ โอโฮบา ซอนต้า วานเดนกูเบิร์ก ชอนดิแลน เคลลี่ อเล็กซ์ โทเลโด นิโคโล อันโตเนลี่ เคมินคูโบ แล้วก็ซิโมเน่ คอสซี่ครับ นี่ฮะก็ถอนตัวไปครับเลือดไหลไม่หยุดแล้วครับ คืออุบัติเหตุของเขาครับแอรอนคาเนตเนี่ยเกิดขึ้นใน ก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่ซักเซนริงครับหลังจากนั้นก็ไปพลาดล้มซ้ำที่ซักเซนริงครั้งหนึ่งครับสุดสัปดาห์นี้อาการที่จมูกไม่ดีขึ้นครับเลือดไหลออกตลอดเวลาก็เลยต้องถอนตัวไป ก็เหลือแค่ฮอเก้นาบาโร่คนเดียวครับ Q2 ไปต่อเลยครับก็ Q1 เนี่ยเป็นฮอเก้นาบาโร่ครับที่ผ่านเข้ามาสู่ Q2 ตามด้วยอเลสซานโดซักโคเน่มาเซล มานูเอลกอนซาเลสแล้วก็แบร์รี่บ a ลเตอร์สครับ ที่รออยู่ครับก็มีออกุสโตเฟรนเดสอัลเบิร์ตอารีนาสโบเบนสไนเดอร์ไอโอกุระครับโทนี่อโบลิโนเจคดิกสันโจโรเบิร์ตฟิลิปซาลัชนะครับ มาเซลช็อตเตอร์อลอนโซโลเปสเชเลสซิโนวีเอติแซมโลสมเกียรติจันทราและก็คามรอนโวบีเอครับรวมเป็น 18 คน คนที่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มแรงสุดๆแล้วครับ ออกุสโตเฟร์นันเดสอยู่อันดับที่3บนคะแนนสะสมครับตามผู้นำอยู่แค่ 12 แต้มเท่านั้นเอง นี่ครับแฟนๆที่แอสเซนครับเยอะจริงๆสนามนี้จะไม่มีนักบิดอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือเปโดรคอสตาซึ่งพลาดล้มในการซ้อมโมโตครอสครับโคนขาซ้ายหักนะครับก็ต้องมาดูว่าจะสามารถ recovery ร่างกายกลับมาแข่งขันได้ภายในช่วงพักครึ่งฤดูกาลแข่งขันได้หรือไม่ครับ ออกไปแล้วครับก็มีเจคดิกสันนะมานูเอลกอนซาเลสฮอเกนาบาโร่ครับ อายุกุระครับรีบออกมาเลยครับโอ้โหแล้วว่าช่วงแรกเนี่ย เชเลสซิโนวีเอติพลาดล้มลงไปก่อนครับวีเอติทำเวลาขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนช่วงแรกก้องสมเกียรติจันทราอันดับ 15 ขณะที่ฮอเกนาบาโร่ครับรักษาจังหวะที่ดีจาก Q1 ครับอยู่อันดับ 1 ในช่วงแรกตามด้วยโบเบนไซไนเดอร์เจ้าถิ่น ล้มลงไปครับ ที่ sector แรกเลยโค้ง 3 ครับ ท้ายที่สุดครับสถานการณ์มันไม่มีอะไรที่จะพลิกผันมากนะครับเจคดิกสันมาคว้า pole ได้จากการกดเวลาในรอบสุดท้ายเลยครับ เร็วจริงๆครับเจคดิกสัน และนี่คือผล qualify ของ Moto2 สนามนี้ครับเจคดิกสันคว้า pole ไปครองด้วยเวลานาที 36.736 ครับตามด้วยอัลเบิร์ตอารีนา teammate ของเขาครับอันดับที่ 3 แซมโรสอันดับ 4 อายุกุระครับผลงานดีขึ้นมาทีเดียวครับอันดับที่ 5 อลอนโซโลเปส 6 เป็นของฮองเกนาบาโร่ครับ 7 เนี่ย เป็นของโจโรเบิร์ตตามด้วย 8 โบเบนไซไนเดอร์ครับ 9 ออกุสโตเฟร์นันเดส 10 เป็นของมาเซลชรอตเตอร์ครับ 11 เชเลสซิโนวีเอติ 12 ฟิลิปซาลา 13 โทนี่โบลิโน 14 แบร์รี่บัลเตอร์สครับ 15 มานูเอลกอนซาเลสก้องสมเกียรติจันทราครับฮึดสุดๆแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ครับอันดับที่ 16 ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าจะสามารถไต่ขึ้นไปถึง อันดับที่มีแต้มได้มากแค่ไหน 17 เป็นแล้ว17 เป็นของอเลสซานโดร ซักโคเน่ครับ 18 คาเมรอน โบบีเอ 19 ลอเรนโซ ดาลาปอต้า 20 เฟมินาเดเกครับ 21 ซอนต้า วันเดนกูเบิร์ก เจ้าถิ่นอีกคนหนึ่งครับ 22 มานูเอล มาโกส รามิเรส 23 เจเรมี่ อัลโคบา 24 ชอนดิแลน เคลลี่ 25 ซิโมเน่ โคซี่ครับ 26 เป็นของอเล็กซ์ โทริโด 27 นิโคโล โตเนลลี่ครับ 28 เคมิน คูโบครับ ไอรอน คาเนตไม่ได้ลงทำการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาในการ qualify ก็ จะไปสิ้นสุดในอันดับที่ 28 ครับ สุดสัปดาห์นี้ Moto2 มีแข่งขันทั้งหมด 28 คน เจ้าของ pole ครับ เจค ดิกสัน แกสแกสอัสพาทีมครับ นาที 36.736 เป็นเวลาที่ทำได้ในรอบสุดท้ายเลยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูผลการ qualify ในรุ่น Moto3 หน่อยนะครับ Moto3 ก็เป็นอายุมุซาซากิแล้วครับที่คว้า pole ไปครอง นักบิดญี่ปุ่นครับ รถแข่งฮัสควาน่านาที 41.296 ครับ นี่ยังไม่หายดีด้วยนะ อันดับที่2ทัตสุกิซูซูกิครับ 3 อิซานเกวาร่าครับ 4 เป็นของดาบิดมุนยอส 5 เนี่ยเดนิสฟอกเจียครับ 6 เจาเม่มาเซีย 7 อาเดียนเฟรนันเดสครับ 8 ลอเรนโซเฟลอน 9 ซาเบียอาติกาส 10 เป็นของโจเคลโซครับ 11 จอห์นแม็กฟี 12 แดเนียลโฮกาโดครับ 13 เรียวซูเอะยามานากะนักบิดญี่ปุ่นครับ 14 เซฟาโนเนป้า 15 อันเดรียมินโยครับ 16 ริคาโดรอสซี่ 17 เดนิสออนจู 18 เป็นของเซอร์จิโอกาเซียครับ 19 ดิโอโกโมเรล่า 20 ไกโตโทบะครับ 21 อิบันออโตล่า 22 เอเลียบาโตลินีครับ 23 คาร์ลอสทาทา 24 สกอตออดเดนครับ 25 อัลเบโต เซรา 26 เป็นของไทโยฟูรุซาโตะตามด้วย teammate ครับมาริโออาจี 28 อนาคารัสโก แล้วก็ 29 โจชัววารีรวมไปถึงลูก้าลูเนตตาครับ ลงบิดในสนามนี้ด้วยครับ ด้วยสิทธิ์ wild card และก็เป็นคนนี้แหละครับ เจ้าของ pole ครับ เซริลกาดาฮัสควานาแม็กซ์อายุมุซาสกินักบิดชาวญี่ปุ่นครับ นาที 41.296 ครับ คว้า pole ไปครอง นั่นก็คือเรื่องราวของการสรุปผล qualify ครับในศึก MotoGP Moto2 Moto3 ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกสนามที่ 11 ครับ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดูครับว่าผลการแข่งขันและก็รูปแบบของเกมจะออกมาแบบไหนครับ ในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเริ่มต้นการแข่งขันในรุ่น Moto3 เวลา 16 นาฬิกาตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ต่อด้วย Moto2 เชียร์ 2 นักแข่งไทยครับ เขมินคูโบะและก็ก้องสมเกียรติจันทราเวลา 17 นาฬิกา 20 นาทีครับ ส่วน MotoGP ปิดท้ายในเวลา 19 นาฬิกาตรงครับ 1 ทุ่มตรงก็มาติดตามมาลุ้นมาเชียร์กัน เอาละครับหมดเวลาของการรายงานข่าวของMotorsportlives TV ครับก็ต้องขอขอบคุณนาฬิกาทิโซ่ที่สนับสนุนพวกเราในการรายงานข่าวในส่วนของ MotoGP Report by Tissot ครับรวมไปถึงรถจักรยานยนต์ Yamaha ด้วยนะครับที่ต่างก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์ดีๆออกมาให้ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทั่วโลกได้ใช้งานกันครับตอนนี้ผมเก่าเกียรติพรหมหงส์ครับทีมงาน Motorsportlives TV ต้องลาไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.